พี่น้องมานาพ่อลุงมาเบิ่งเพิ่นสูบปลา มาพ้อต้นบักฮุ่งเป็นตาสะออนคักค่ะดกคักสุกก็มีกีมกันอยู่บัดนี้ ก็เลยคิดอยากบักฮุ่งได้บัดนี้ก็ไปหาเอิ้นคนมา ต่อยกันเด้อพี่น้องน้อยเฮิมก็สิเอาไปให้เพิ่นแกงส้มเฮ็ดเป็นเมนูแกงส้มใส่ปลาเนาะค่ะมื้อแลงให้พี่น้องป้องปายได้กินสวดมนต์มื้อแลงนี่ล่ะ
เอาด้วยสูงเลยครับ
เอาหน่วยสุกมาเฮิมก็เอาคันลงมาบ่มไว้ไปให้ พี่น้องกินนำก็ได้ เนี่ยหน่วยดักก้นเหลืองๆนี่จับดีๆเด้อ จับดีๆจับดีๆ เอ้ยสิขอกินนำพ่อลุงนี่ล่ะเอามาเอามาคุณเอาหน่วยดักเฮิมๆมานำไปบ่มหน่วยใหญ่เนี่ย
เนี่ย
นี่หน่วยใหญ่นี่แหม
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่บอก
เออนั่นล่ะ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 เออนี่ล่ะไปปาดก้นแล้วก็บ่มไว้เนาะ
ผมไอ้เป็นใบเอาไปนู่น มือหมดแล้ว
ไม่ได้มันนั่นเฮิมเอาลงมาโลด
เดี๋ยว
พ่อล่ะมันสิย่อยยางใส่หัวพ่อ พ่อพ่อว้าจะไหนมาดกคักดกแน่แท้เนาะบักฮูมันปลูกจังได๋เนาะ
ต้นคุณเองดูกัก
โอ้กินสุกเนี่ยมักคักบักฮุงจังซี่ เพราะว่ามันเป็นยาเด้ ฮุงเฮากินแล้วมันระบายระบายท้อง รักษาลำไส้อย่างดีที่สุดเลยคือบักฮุงนี่ล่ะ บอกว่าดีก็กินกล้วยอีกมาลงมาลงมามันสิตก
เดี๋ยว
มันสิตกไลฟ์สด <laughs> มันสิตกใส่คลิป
โมแมน ไอ้
ก็จะบอกว่ามันเสี่ยงต่ออันตราย <laughs>
ไอ้นั่นไอ้ เขาแกงสมด้วยเอาผมคงต้องไปแกงสม
เออแม่นตัวละเนาะเอาไปเพิ่นแกงส้มพอดีตัว หน่วยเพิ่มมาไปแกงส้ม เอาสั่นก็เอาถุงปุ๋ยมาใส่ เอาถุงปุ๋ยมาใส่ไปซุ่ม แม่ครัวฝานแกงส้มพอดีมีบ่มีอีกบ่หน่วยดักเหลืองๆเอาลงมา ไปเพิ่นแกงส้มพอดี โอ้ย ลุงเอ้ยจะเฮ็ดไว้ให้บ่ได้ยากได้ซื้อเนี่ย
เฮียพูดถึงแค่นึง
เออหน่วยไหนมันเฮิมล่ะไปฝานออกเฮ็ดเป็นแกงส้ม
โอ้
เออบ่เป็นหยัง เนี่ยได้แล้วบัดนี้อาหารแลง อาหารแลงสำหรับแม่ พี่น้องมาฟังสวดตั้งมังคุณมื้อแลง
โอ้นี่นี่นี่
เดี๋ยวหาถุงปุ๋ยมาใส่ แล้วนี่ก็ได้ได้หลายอยู่ถือตามั้งนี่ก็ก้นเหลียงเอาเด้นี่
เนี่ย
เออนั่นล่ะ
มันดูแดดก่อน มันดูแดด
<laughs> โอ้มันถึกแดดมันก็เหลืองอีหลีเด้ล่ะ อ่านี่พอแล้ว
บ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอา
เออหลายคักพุ่นน่ะได้หลายแล้วหน่วยสุกหน่วยเฮิมเต็มเลย
เอา
หืมได้หลายคักได้หม้อหนึ่งพุ่นเด้นี่
เดี๋ยว
ฟานหมดนี่ได้หม้อหนึ่ง <laughs> มาลงมาลงมาไอ้ทิศมันสิตกก็มันสิตกก็บักฮุงเขาสิซา มันสิว่าอั่นไอ้ทิศลูกชายล่ะขึ้นบักฮุงไปแกงงานพอตกก็บักฮุงเขาสิซาอีกล่ะลงมา เหยียบอันนั้นแหน่ระวังไม้ทางดากเด้อ <laughs>